นี่ค่ะตูมตามพาลุยมาแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม และกด subscribe ให้กับช่องตูมตามพาลุยด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องตูมตามพาลุย วันนี้เราจะพาไปลอยกุเลาครับ ออกทะเลประมงพื้นบ้าน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้กี่โล นี่ครับเรือที่เราจะไปวันนี้ เดี๋ยวรอลุ้นครับติดตาม
มีเว้ยหาเยอะ
ออกแรงเลยดิออกแรงเลยดิ
คือตายค่ะเพื่อครอบครัว
มีคนให้กำลังใจด้วยครับ
กูอีกเหรอ
ตอนนี้แบตหมดแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังกระตุกเครื่องสี่สูบอยู่นะครับ กระตุกยับเลยอ่ะ มวยไฟหรอกไม่มีไฟ
กระตุกพี่ ไอ้แจ็คไอ้ ไหวอ่ะ
วันนี้เราจะไปลอยปลากุเลากันนะครับ นี่เป็นไงทะเลสวยงามยามเย็นครับ บรรยากาศดีดี ไหนเรานะครับตูมตามพาลุยนะครับคนอื่นเรื่องนะครับ ครับ บรรยากาศทะเลเราครับมีคลื่นมีลมเล็กน้อยนะครับ ไงครับ เรือเล็กลอยมาครับ
มาครับเพื่อนๆพี่น้องดูคลื่นเอาเรื่องครับคลื่นเนี่ยตัวนี้คลื่นใหญ่ ลมแรงลมแรงอยู่ครับลมแรง คลื่นใหญ่ ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้ปลาหรือเปล่าครับไม่ได้ออกมานานเพิ่งจะออก บรรยากาศยามเย็นออกมาลอยปลาเล้งปลากุเลานะครับ มีคลื่นครับมีคลื่น รอติดตามด้วยนะครับมาลุ้นกันว่าวันนี้จะได้ปลากุเลากี่โลครับ จอดรอเวลานะครับ
เชือกมันสั้นหรือเปล่า
รอใกล้ๆสักใกล้ๆ6 โมง 5 โมงครึ่งอะไรเนี่ยเราก็วิ่งปล่อย พอประมาณสักทุ่มกว่าๆเราก็เก็บอวนสาวเก็บอวนครับปลดปลาเข้าบ้าน วันนี้มีลมครับลมแรงด้วย
เนี่ยเราเล็กมันต้องลมอย่างนี้แหละ
ลมติ๊กติ๊ก
ถ้าอย่างเงี้ย
เออถ้ามัน
เงียบมาก
เงียบเลยไม่ได้เรื่องหรอก
ไม่เดิน
กัด
พัดโตเซโอเเนี่ยกันจริง
มองขอเสียงหน่อย
สู้ตายค่ะ อุ้ยอะไรอ่ะ เราดมใครดมอยู่เมื่อกี้
ไปครับปล่อยแล้ว บรรยากาศยามเย็นครับทุกคน ทะเลบางปูสมุทรปราการ เพื่อนๆออกมาร้อยเลยครับเนี่ยหน้าอีกลำ ออกมาประมาณ 4-5 ลำนะครับ มารอลุ้นกันครับว่าจะได้ปลากุเลากี่โลลอยมืดดำๆครับ เดี๋ยวรอสักประมาณสักทุ่มหนึ่งครับค่อยสาวอวน อย่าลืมกดแชร์กดถูกใจ กด subscribe และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้มีลมนะครับคลื่นใหญ่ประมาณสักครึ่งเมตรได้ครับครึ่งเมตร ได้เวลาสาวอ้วนแล้วครับเดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าปลาจะติดเยอะไหมครับโอ้โหเนี่ยติดขาวแล้วครับยกหัวอ้วนมาติดปลาแล้วครับ
ตายแล้ว
โอ้ยแม่ติดเป็นแผลเลยนะปวดไหวไหมน่ะ
ตายแล้วขาวลงข้างนี้เดี๋ยวกดกลับ
เอากระสาวสาวไปดิยังจะกองไว้เหรอ
บ้านไวกว่า
เอาสาวกลับข้างนู้น
ตายแล้ว
ไงจับหัวด้วยนะ
เฮ้ยแช่ไว้ก่อนดีกว่ามั้งหมาเป็นอยู่เลยแช่ไว้ก่อน
ใช่
ทีเดียวเลย ไปหลังแช่ไว้ก่อน
ไง
ขาวเลยเว้ย
เบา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  เอาผูกไป ไล่รอบก่อนไล่รอบก่อนมันสาวก่อน
สาวลูกมาเลยได้เลยสาว ได้หลายร้อยเนี่ย
สาวหมดสาวหมดสาวไล่ไปเลย
ลูกสาวมือเนี่ย
ได้สาวมือป้าไม่ได้เลย
ครับปลากุเลาติดบาเลยครับลอยขาวๆเนี่ยปลากุเลานั่นเลยครับ ติดตามชมนะครับว่าจะได้กันกี่โลกี่ร้อยโลเนี่ยติดขาวเลยครับหน้าน้ำครับ ปลาวาแล้วครับกุเลา ไอ้เป็นหวี ปลาจวดเปาะด้วยครับปลาจวดกับปลากุเลา
สาวมากดบ้านเถอะ
หายบาทเลยอ่ะ
ยังไงมันก็ต้องสาวขึ้นหมด
ปลดบ้านปลดบ้าน แล้วกองให้ดีๆนะทับกันนะไม้ครบนะ
สาวปลดเลี้ยงเรือตายแน่
น่าจะได้กี่ร้อยเนี่ยพี่แขกวันนี้ บอกผู้ชมหน่อย
เยอะบอกคนเนี้ย ไม่ใหญ่เยอะ300
พอมีครับพอได้ครับได้หลายโลครับ น่าจะได้100 กว่าโล ปลากุเลาตัวที่สวย ปลาอะไรวะ ถึงตกขึ้นเรือแม่งเลยไปทะลุแล้วเหรอ ไหนวะ ไอ้ก้อเปล่า
ไอ้เพน มันเหมือนไอ้นี่นะ ไอ้ปลาไหเหลืออ่ะล้ออ่ะปลาอะไร เอาเนี่ย ไอ้ ลังเล็บอ่ะ เยอะหน่อย เนี่ยอยู่ในเนี้ย เอาโยนนี่เลย
มีปลากุเลาครับปลาจวดปลากุเลาปลาแป้นปลากดอะไรครับเละเทะไปหมดเลย เป็นปลาเลยครับปลากุเลา เข้าก่อนแล้ววันนี้เข้าก่อนเราตัวสวยด้วยครับ
เอานี่หน่อยดิเดี๋ยว แข็งแข็งอ่ะ มันชาหน่อย
บัตรออกแรงอ่ะ
ต่อ โอ้ยตามตีนนี่หน่อยยังไงอ่ะ ทำเพื่อนนะ ไม่มีนะ
ครับปลากุเลา ครับติดเป็นหวีเลย ติดเป็นหวีเลยครับ
ร้อนไม่ต้องแล้ว
แขกสู้ๆมองสู้ๆเร็ว ปลาตัวสวยครับเนี่ย
โอ้โหแข็งโป๊กกับกูเนี่ย
ปลากุเลาสดๆครับ อวนลอยปลากุเลา
Wow.
อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
อย่าซื้อมาเลยนะครับ
นี่ปลดยังไม่เสร็จนะครับต้องสาวเข้าบ้านไปปลดที่บ้าน ปลากุเลาครับตัวใหญ่ มีปูทะเลด้วยปูทะเลครับผม
Wow.
ทะเลก็มีกุ้งแหครับ นี่ครับกุ้งแหกามหลุดแล้ว เป็นๆครับเป็นๆ
นี่ยัง ยังเลยแบบนี้ไม่ได้หน้าแข้งกู เพื่อนเลย นี่จะผัก
โอ้โหปลาตัวเราตัวใหญ่กันเลย
นี่คืนเจ็บด้วยนะ
มีหลายอย่างครับปลาจวดก็มีปลากุเลาก็มี อันนี้เขาเรียกปลาจวดเปาะ ไอ้กด เดี๋ยวเราต้องไปทำการปลดที่บ้านนะครับ
มันจะมีนะครับเนี่ย
นี่สังเง
Wow.
สดๆครับเป็นๆ ดึงหางหน่อยลูก
เห็นสาวขนาดนี้ไม่สดก็ไม่ต้องแล้ว
ว่าไงวัยรุ่น
ขอเสียงหน่อย
เดี๋ยวต้องเข้าไปปลดที่บ้านนะครับ
ขาวเปเลยครับขาวเป อยู่กันหมดแล้วเนี่ย
นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับผม เอาเราครับติดอวนอยู่เลยครับ
Wow.
อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปทำการปลดที่บ้านนะครับ ตอนนี้เราวิ่งจะถึงบ้านแล้วนะครับ รอติดตามชมตอนปลดปลาด้วยนะครับ เข้าฝั่งแล้ว
รู้เรื่อง
ตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะครับทำการปลดปลา แจ็คโดนปรากฏตามมาเลยหาคาเนี่ยดึงออกให้มันเมื่อกี้เนี่ย
อะไร ถุงมือ เฮ้ยใส่ไปในหลัวแล้วเพื่อน มีครับ มีดิ
เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับว่าจะ
ผัดดูดิ
ปลากุเลากิโลประจวบกิโล
อันนี้กู
วันนี้ถึงบ้านแล้ว
วางผ้าป่าหลัวไว้ ไหนเมื่อ แจ็คขี่ขึ้นไป
วิถีชาวเลประมงพื้นบ้านบัวลอยปลากุเลา นี่ครับกำลังปลดปลากันอยู่นะครับ วิถีพื้นบ้านแขกง่วงนอนยังเนี่ย
ตายแล้วตาไปตื้อ
ขาตื้อ
ไปถึงเมีย
ต้องมาปลดแล้วนะครับปลดทีละตัว ไม่รู้ดึงอวนขาดหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
ไม่ขาดครับ สองรู
นี่ครับผมเป็นผลงานปลากุเลา
Wow.
ประจวด แล้วปลากุเลา นี่ประจวดนะครับประจวด ตัวที่สวย นี่อีกสองหลัวครับ นี่อีกหนึ่งหลัวครับทั้งหมดได้ครับ รวมๆแล้ว200 โลครับ
ใกล้จะเสร็จแล้วครับทั้งคนทั้งปลาเนี่ยครับ
คนก็จะเสร็จแล้วจะหลับ บ๊ายบายจบคลิปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับที่รับชมคลิปพ่อจนจบคลิป ครับ